พิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า มันสามารถที่จะปรับระดับได้ แต่ว่ายังเป็นปรับแบบมืออยู่ มันสามารถที่จะหน่วงเวลาได้หลายระดับนะครับ มีสูง มี high มี low นะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับได้บนระดับนี้ ก็ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับสำหรับ ตรงด้านนี้ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ กุญแจ ตรงกุญแจนี้จะเป็น กุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer หมายความว่ามันป้องกันสตาร์ท ด้วยกุญแจผีหรือว่ากุญแจปลอมนั่นเอง เพราะว่ามันจะสตาร์ทได้ต่อเมื่อเข้ารหัสที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนที่ใช้ Honda crv รุ่นนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ เหรียญใส่บัตรทางด่วนใส่ก็ได้ครับ เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆมันจะมีเยอะมากนะครับสำหรับ Honda crv ฮะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆเยอะมากนะครับด้านหน้า ตรงนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับที่คลาสสิกอีกจุดหนึ่งเห็นไหมฮะ เบรกมือ นี่ฮะเบรกมือ ตรงนี้ฐานะปกติถ้าเราจะเบรกมือก็คือทางนี้ฮะ นี่คือตำแหน่งที่เราเข้าเบรกมือไว้ เวลาปลดก็ดึงเข้า ดึงเข้าไปนี่ก็คือนะครับเบรกมือแล้วก็เกียร์อย่างที่ผมบอกนะครับ เกียร์ก็จะอยู่ตรงคอพวงมาลัยเห็นไหมฮะตรงนี้คือพวงมาลัยนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ที่วางอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้า มันจะไม่เหมือน crv จี สาม จี สาม จะอยู่ตรงนี้ จี หนึ่ง คล้ายๆกัน นะครับ จี หนึ่ง จี สอง คล้ายๆกันเกียร์จะอยู่ตรงบริเวณนี้และเกียร์เป็นเกียร์สี่ speed พร้อมเกียร์ถอยอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่าตามแบบนี้ก็คือตำแหน่งเกียร์ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นวงกลมขนาดใหญ่สี่วงพื้นสีขาว นะครับตัวหนังสือก็ออกสีขาวๆเทาๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีเข็มสีแดงนะครับ เป็นเกจวัดระดับต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะฮะ อ่าครับ นี่ครับเวลาเราบิดสวิตช์กุญแจก็จะประมาณนี้นะครับก็คือตรงซ้ายมือสุดเนี่ยมันก็จะเป็น จุดตำแหน่งที่บอกระดับความร้อนของ เครื่องยนต์นะครับก็คือเย็นกับร้อน ประมาณนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็น มาตรวัด ความเร็วศูนย์ถึง แปดพัน รอบต่อนาทีแล้วก็บอกตำแหน่งเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี สองหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะก็คือเกียร์มันเป็นเกียร์สี่ speed แล้วก็ด้านขวามือนะครับถัดมาก็จะเป็นวงกลมขนาดใหญ่ก็จะมี เป็นเกจบอก นะครับความเร็วศูนย์ถึงสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขดิจิตอลบอกอุณหภูมิภายนอกเห็นไหมฮะตอนนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณสามสิบหกองศาแล้วก็บอกระยะทางที่ใช้งานมาทั้งหมด โอโดมิเตอร์นั่นก็คือ สองแสนสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ฮะตรงนี้ ปุ่มเล็กๆนะครับสามารถที่จะปรับเซต ตั้งค่า trip A trip B ได้ตามที่ท่านต้องการ ประมาณนี้อันนี้ก็คือใช้ในการเดินทางเผื่อท่านต้องการคำนวณระยะทางนะครับก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ มันก็ปรับได้ประมาณศูนย์ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตรนะครับก็คือตัวเลขสามหลักถัดมานะครับก็จะเป็น วงกลมที่บอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือ E กับ F ก็คือหมดกับเต็มนะครับประมาณนี้ นี่ก็คือ ด้านหน้าแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยถ้าเราสตาร์ทรถแล้วมันจะต้องดับลงนะครับพวกไฟสีแดงพวกนี้ นะครับถือว่าอันนี้คือเรายังไม่สตาร์ทนะครับประมาณนี้ ถัดมานะครับข้างบนคอนโซลนะครับคอนโซลมันจะเป็นคอนโซลสีเบจเหมือนกันเห็นไหมฮะคอนโซลขึ้นรูปได้สวยงามมากครับมันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีมากๆโดยส่วนตัวผมมองว่ามันมันดีกว่า จี สาม นะ จี สาม มันจะเป็นพลาสติก นะฮะอันนี้คือโดยส่วนตัวผมนะครับก็คือผมมองว่ามันมันมันใช้วัสดุที่ดีกว่า Honda crv จี สาม อยู่ ประมาณนี้สำหรับคอนโซลแล้วก็ตรงนี้ จอทัชสกรีนนะครับตัวนี้จอทัชสกรีนประมาณสี่นิ้วเนี่ย เดิมทีถ้าเป็นมาตรฐานจากโรงงานมันจะเป็นเทปคาสเซ็ตกับ ซี ดี หกแผ่นแต่นี้เจ้าของเดิมเขาเขาเปลี่ยนมานะครับอันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะมีการเปลี่ยนแต่ว่าให้เข้าใจว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็น ซี ดี หกแผ่นพร้อมกับเทปคาสเซ็ต ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์มีสี่ช่องช่องมาตรฐานสองข้างนี้ฮะ อันนี้สองข้างตรงกลางอันนี้ก็คือส่วนด้านคนขับแล้วก็จะมีปุ่มปรับนี่ฮะ ปุ่มปรับทิศทางลมนี่ครับ ก็ยังเป็นสีเดียวกับคอนโซลนะฮะ ประมาณนี้ ถัดลงมานะครับก็จะมีที่วางของตรงนี้ตรงกลางนะฮะ ถ้าเป็นโฉมไม่ได้เช็ดมันจะเป็น cool box คือ crv ปี สองพันห้า สองพันหก มันจะเป็น cool box คือคือสามารถที่จะแช่พวก น้ำหรือว่า เอ็ม ร้อย ได้นะครับตรงนี้มันสามารถที่เก็บความเย็นได้เวลาเราเดินทางไกลๆก็โอ้โหดื่มแล้วก็สดชื่นมันก็ดีแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับตรง cool box ก็เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Air Auto อ่าตรงนี้นะครับหรือว่า Air ระบบอัตโนมัติ จะได้ว่า Honda crv ก็มี Air Auto มาตั้งแต่ จี หนึ่ง ใช่ไหมแต่ จี สอง ก็จะเป็น Air Auto เหมือนกันแต่ว่าก็สามารถที่จะปรับได้นะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าปรับ auto ไว้ทุกโหมดนะครับนี้ก็ปรับ auto เวลาเราใช้นะฮะ auto ทิศทางลม auto พัดลมแล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าท่านชอบความร้อน หรือว่าชอบอุ่นชอบเย็นชอบหนาวก็ปรับได้ตามความต้องการ แล้วก็สำหรับ Air Honda crv จี สอง นั้นมันมีอะไรที่พิเศษอยู่นั่นก็คือมี แอร์ อุ่นนะครับ แอร์ อุ่นตรงนี้นะครับสมมติว่าเราเราเราไปเที่ยวภาคเหนือหรืออากาศเย็นๆหรืออากาศหนาวๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับมาตรงนี้นะครับมันก็จะมีลมร้อนเป่าออกมานะครับลมร้อนเป่าออกมาทำให้เราอบอุ่นมากขึ้นถ้าเราอยู่ในเมืองหนาวนี่โอ้โหผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ ได้ประโยชน์หรือว่าช่วยแก้ปัญหาของเราได้จริงๆนะครับถือว่ามันได้ประโยชน์มากๆเลยสำหรับแอร์ตรงนี้ ถัดมานะครับถัดมาทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บของที่เก็บเหรียญอะไรก็บางคนก็อาจจะที่คีบุหรี่ก็ได้ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกกันนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็มี ที่เก็บเหรียญที่เก็บของด้านหลังอีกตรงนี้ก็เป็นที่จุดบุหรี่สมัยก่อนนะครับสามารถถ้าทุกวันนี้ถามว่าจุดบุหรี่ได้ไหมก็แล้วแต่นะครับก็จุดได้แต่ถ้าไม่อยากใช้เป็นที่จุดบุหรี่ก็อาจจะใช้ต่อกล้องหน้ากล้องหลังก็ได้หรืออาจจะใช้ชาร์จชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์หรือว่าเป็น power outlet ของมันนะครับ ถัดมานะครับตรงกลางที่จะขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโต๊ะตรงกลางนี่ฮะ โต๊ะตรงกลางในยามที่เราไม่ต้องการใช้งานถ้าเราต้องการพื้นที่ให้มันสามารถเดินทะลุผ่านถึงกันได้ เราก็ปรับให้ลงอย่างนี้สมมุติว่าท่านมีเด็ก สมมติมีลูกอายุประมาณ สี่ห้า ขวบเนี่ยท่านต้องการให้เขาเดินได้เนี่ยก็ปรับลงมานี่คือสิ่งที่มันคลาสสิกที่ผมชอบอีกครั้งหนึ่งที่ผมพูดนะคลิปว่าผมชอบภายในของมันก็คือจุดนี้แหละผมมีลูกชายอายุประมาณ ห้าหก ขวบเขาจะเดินผ่านจุดนี้มาได้ เขาก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้ผมได้ คือภายในมันมันอรรถประโยชน์มากๆ แล้วก็นอกจากที่จะวางแก้วน้ำได้แล้วเนี่ยสองจุดเนี่ยคุณจะวางแก้วกาแฟก็ได้ วางเครื่องดื่มอะไรก็ได้เวลาคุณเดินทางไกล ตรงนี้อาจจะวางเหรียญวาง iPad วางโทรศัพท์ มันประโยชน์มันเยอะมากนะครับสำหรับจุดนี้ผมถือว่าประโยชน์มันเยอะมาก แล้วก็มันไม่มีในรถสมัยนี้นะครับ มันมีเฉพาะ Honda crv g สอง กับ จี หนึ่ง เท่านั้น ท่านจะหารถแบบนี้ไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่มันไม่มีในรถรุ่นอื่นที่ที่มันชอบมันมีได้หลายอย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ท่านจะชอบเหมือนผมหรือไม่ท่านก็ลองพิจารณาดู <laughs> โอเคครับถัดมาก็เป็นเก๊ะนะครับที่เก็บของตรงนี้นะครับถามว่าเก็บได้ไหมมันเป็นที่เปิดนะครับ ถ้าเป็น crv g สาม มันจะปิด แต่ตัวนี้เป็น crv g สอง มันจะเปิด สามารถที่จะวางของได้เอาวางแว่นตาก็ได้วางกระเป๋าเงินก็ได้นะครับ ประมาณนั้นก็แล้วแต่ว่าท่านจะวางอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะที่วางเอกสารนะฮะวางเอกสารวางของวางเอกสารได้ วางกระเป๋าตังค์ก็ได้เก็บของเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับภายใน พอถัดขึ้นมาเป็นด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีที่แขวนนี่ครับที่แขวนที่ห้อยทั้งสี่ด้านเลย ทั้งสี่ด้านเลยครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ เอาไว้ดึงขึ้นรถนะครับ ถ้าคนที่สูงอายุที่ผมบอกนะครับก็จะต้องการขึ้นรถมันจะง่ายในการจับนะครับ การจับขึ้นลงมันก็ปลอดภัยด้วย หรืออาจจะแขวนเสื้อผ้าก็ได้นะครับ มันแขวนของได้ด้วย มันก็มีประโยชน์ ต่อมานะครับก็จะเป็นม่านบังแดด หรือว่าที่บังแดดนี่ฮะ ที่บังแดดก็เป็นสีเบจนะครับ คล้ายๆกับนี่ครับ มันก็สามารถที่จะมีกระจกแต่งหน้าสำหรับสาวๆ หรือว่าคุณภาพสตรีด้วยนะฮะ แต่ไม่มีแสงนะครับแต่ไม่มีไฟส่องนะครับ ไม่มีไฟส่องนะครับ สามารถที่จะเก็บได้ เก็บเอกสารได้มีซองใส่เอกสารเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับ มีซองใส่เอกสารด้วยนะครับสองด้าน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเหมือนกัน นี่ครับสำหรับ Honda นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็มองว่า Honda เนี่ยถึงแม้จะเป็น crv จี ห้า ที่ผมไปดูในโชว์รูมนะฮะ ยังไม่มีไฟเลย ผมก็ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาเขาอะไรยังไงกับตรงนี้นะฮะ ไม่รู้มันแพงมันถูกไง ผมมองว่ามันน่าจะมีนะ ไฟสองหน้า โดยเฉพาะ Honda crv จี หน้าเนี่ยเพราะว่าสาวๆเขาใช้กันเยอะมากนะครับ เวลากลางคืนกลางคืนเขาจะแต่งหนังแต่งหน้าเนี่ย มันน่าจะมี แต่ก็เป็นหน้าที่น่าเสียดายที่ที่จุดนี้ไม่มีไฟ ก็พูดให้ฟังนะครับ เผื่อท่านจะได้เป็นไอเดียในรถยี่ห้ออื่นมีฮะ แต่ Honda crv ไม่มี ผมก็แปลกใจนะ กระบะรุ่นบางรุ่นยังมีเลย <laughs> นี่ก็เป็นไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าสองดวงนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไส้พวกนี้ถูกๆฮะไฟพวกนี้นี่ครับ สามารถเปิดปิดได้เวลาเราเดินทางไกล เวลาคนขับตอนกลางคืนต้องการดูเอกสารดูโน่นนี่สามารถที่จะเปิดไฟอ่านได้นะครับ ตรงนี้ตรงกลางนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างภายในเหมือนกันฮะก็เป็นหลอดไส้เหมือนกัน สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับประมาณนี้ถัดมาด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนิดนึงตรงด้านหลังนะครับสังเกตดูนะครับ ด้านหลังของเบาะเนี่ยมันจะมีซองใส่เอกสารเห็นไหมฮะทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับมีซองใส่เอกสารแล้วก็อีกจุดหนึ่งลืมลืมเพิ่มเติมนิดนึงครับที่เท้าแขนเห็นไหมผมลืมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจุดนี้ก็ถือว่ามันมีประโยชน์ในยามที่เวลาท่านเดินทางไกล สี่ห้าร้อย กิโลเมตรหรือว่าเดินทางหลายหลายชั่วโมงเนี่ยมันเหนื่อยนะเวลาเราขับรถไกลๆเนี่ย มันช่วยที่จะผ่อนคลายเราได้เพราะเราสามารถที่จะเท้าแขนหรือว่าพักแขนตรงนี้ได้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็มีใน Honda crv จี สาม ด้วยนะจุดนี้ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม มีเหมือนกันนะครับถือว่าจุดนี้ก็จะได้ประโยชน์จากการใช้งานด้วย นะครับส่วนเบาะนี่ครับแถวที่สองเนี่ยฮะ มันสามารถที่จะนั่งได้สามคนอย่างที่ผมบอกนะครับก็คืออพอมีเบาะ ที่นั่งตอนที่สองนั่งได้สามคนแล้ว สิ่งที่มันมีประโยชน์มากอีกอย่างนึงก็คือที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำอันนี้มันมันก็คลาสสิกดีนะครับสวยงามด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยเห็นไหมฮะท่านสามารถที่จะวางแก้วน้ำดื่มแก้วกาแฟ ได้ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมฮะเวลาใช้ก็ดึงลงมาเวลาไม่ใช้ก็เก็บขึ้นไป มันได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าคนไทยเราส่วนใหญ่เป็นเมืองร้อนใช่ไหมฮะโอ้โหเดินทางไกลนะครับมันก็ต้องมีน้ำมีแก้วน้ำมีเครื่องดื่มฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้โดยสารทางด้านตอนหลังแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากมันจะปรับพับอ่าปรับพับสี่สิบ หกสิบนะครับเดี๋ยวผมจะปรับพับให้ดู อันนี้คือในส่วนของการปรับพับเบาะแบบหกสิบก่อนนี่คือหกสิบนะ หกสิบจะเป็นแบบนี้นะครับ หกสิบเป็นแบบนี้ นะครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ดูด้วย นี่ครับ มันเลื่อนได้ เลื่อนเข้าออกได้ เวลาที่คุณขนของข้างหลังเนี่ยถ้าคุณต้องการพื้นที่ในการขนสัมภาระคุณสามารถที่จะเลื่อนเข้ามา แล้วผมจะดึงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้คือมันเลื่อนเข้าออกได้ ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ปรับให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือสี่สิบ เมื่อกี้หกสิบใช่ไหมนี่ก็จะเป็นหกสิบ เห็นไหมครับมันอเนกประสงค์จริงๆนะ นะครับ นี่ให้ดูอีกทีฮะโอเคฮะ แล้วก็นี่ฮะ นี่ครับก็คือใช้มือนะฮะใช้มือของเรานี่ฮะ กดนี่ฮะราบแบบนี้ก็ได้ปรับระดับ โอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวนี้ให้ดูฮะว่ามันสี่สิบมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกยังไง มันจะมีเหล็กอยู่ตรงล่างนี่ฮะเป็นโครงเหล็ก นี่ครับ เลื่อนได้เหมือนกัน ฟังก์ชันในการใช้เบาะก็ถือว่าอเนกประสงค์แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม นะฮะได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ และตรงด้านหลังก็จะมีเข็มขัดนิรภัยอยู่สามจุดเห็นไหมฮะ ไว้ให้ผู้โดยสารด้านหลังคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในขณะขับขี่ด้วย อันนี้ก็คือในส่วนของเบาะนั่งนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูสิ่งที่คลาสสิกอีกอย่างหนึ่งอยู่ด้านหลังนั่นก็คือหลุมวางยางอะไหล่ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ พื้นที่ ก่อนที่จะปรับพับเบาะ มันกว้างขวางมาก ถ้าปรับพับเบาะ สามารถที่จะบรรทุกจักรยานเสือภูเขาขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วนี้ได้สองคันในแนวตั้ง ถือว่าโอ้ได้เยอะมากๆเลยนะฮะไม่ธรรมดานะ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตรงหลุมวางอย่างไร ตรงนี้ สำหรับคันนี้ก็จะมีพรมกระดุมสวยงามเข้ารูปป้องกันการกระแทกแล้วก็มีความสวยงามด้วย ด้านล่างก็จะเป็นพรมกันกระแทกเหมือนกันฮะ ถือว่ายังสวยอยู่นะสภาพเบาะสภาพพรมนี่สวยงามมากไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลย นี่ครับตัวที่มันคลาสสิกก็คือตัวนี้ เจ้าโต๊ะนั่งอเนกประสงค์เดี๋ยวผมเอาเอามาให้พ่อแม่ต้องดูดีกว่าว่ามันทำงานยังไงนะครับเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งให้ดูนะครับให้ท่านเห็นชัดๆเลยว่า มันอเนกประสงค์จริงๆนะเจ้า crv เนี่ยมันมันมีอะไรที่ไม่รู้หลายๆท่านไม่รู้กันนะฮะ จะทำให้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไง เอาแบบชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ อ่าให้ดูชัดๆเลยฮะ เป็นไงบ้างครับเริ่มที่จะทึ่งกับเจ้า Honda crv g2 หรือยัง มันถามว่ามันช่วยอะไรมีประโยชน์อะไรตัวตัวนี้เอาสมมุติว่าตอนนี้ คุณมาเที่ยว ต่างจังหวัดแบบนี้ มาออกแคมป์มาตั้งค่าย มากับคนที่คุณรักมากับครอบครัวของคุณ โต๊ะตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัม นะครับรับน้ำหนักได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัม มันสามารถที่จะเอาของมาวางคุณอาจจะมาทอดมาผัด ก็ได้แต่ถ้าทอดถ้าผัดก็ต้องกัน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 ความร้อนหน่อยประมาณนี้วางผลไม้วางอาหารได้แล้วก็มีเก้าอี้เล็กๆมานั่งทานอาหารก็ได้ คือมันมีประโยชน์มากหรือคุณอยู่ในคอนโด คุณอยู่ในเมือง คุณเอาโต๊ะตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในห้องพักของคุณก็ได้เอาไปวางของก็ได้เพราะถ้าหากเอาไว้ตรงนั้นคุณไม่ใช้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร หลายๆท่านส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมาจะไม่ค่อยใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับส่วนใหญ่บางท่านเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายมากๆไม่เอามาใช้เลยยังใหม่กิ๊บอย่างตัวนี้หรือไม่มีร่องรอยเลยคือเจ้าของไม่ได้ใช้อะไรเลย นะครับเอาเป็นว่าโอ้โหมันมัน มันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูข้างในอีกครับมันก็จะมีหลุมวางอย่างไรที่ผมบอก คือบางบางท่านเนี่ย สมัยที่น้ำมันแพงๆนะครับสมัยที่น้ำมันเราแพงๆในช่วงปี ห้าหกห้าเจ็ดใช่ไหมฮะประมาณนั้นนะครับน้ำมัน เบนซินเนี่ยประมาณห้าสิบเกือบเกือบห้าสิบบาทที่ว่าสูงเป็นประวัติการณ์เนี่ยเขาก็จะนิยมเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มาติดแก๊สกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะ ติดแก๊สได้พอดีเลย ถังโดนัทนะครับ ถังโดนัทประมาณห้าสิบกว่าลิตรเนี่ยประมาณห้าสิบห้าลิตรเนี่ยประมาณนี้นะฮะกำลังดีเลยตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์แต่ถามว่าในยามที่เราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันแพงเราจะไปใช้ประโยชน์อะไร นะครับเราจะใช้ประโยชน์ก็คือเราไว้นั่นครับ เราจะวางของอะไรก็ได้ที่เป็นของที่มีกลิ่นเหม็นของเปียกของคาว อย่างเช่นสมมติว่าคุณไปเที่ยวทะเลคุณซื้อปลาหมึกอย่างเงี้ย ปลาหมึกแห้งมันมีกลิ่นใช่ไหมฮะคุณก็มาวางตรงนี้ แล้วก็เอาโต๊ะมาปิดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์นั้นเล็ดลอดเข้าไปห้องโดยสาร นี่คือประโยชน์ของมันที่หลายๆท่านนั้นอาจจะไม่รู้กันเพราะว่าผมอยากจะเน้นให้มากๆเพราะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับมีมีมันมีประโยชน์มากๆทีเดียวเอาไปประยุกต์ใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับอย่าลืมกันแล้วก็พอมาดูข้างในนะครับมันก็จะมีในจุดของ อ่า power outlet อีกจุดหนึ่งนะครับเชิญด้านในครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้มันจะมี ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับสมมติว่ามีตะเกียงก็แล้วกันครับตะเกียงที่เป็นตะเกียง สามารถที่จะ ออกภาคสนามได้เราก็สามารถที่จะมาเสียบ เพื่อเพิ่มความสว่างหรือว่าใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ แม่แรงยางอะไหล่ก็จะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้ครับ นี่นี่ครับถึงแม้จะเก่าแล้วแต่ก็ยังมีนะครับคันนี้ก็ถือว่าพร้อมอยู่เจ้าของก็ดูดูแลโอเคอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ทีนี้ผมจะพับ เอาเบาะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับพับดูให้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ นี่คือ step step ที่เราสมมติว่าเรามีของไม่เยอะเราก็ใช้ step นี้ได้แต่ถ้าเราต้องการใช้พื้นที่ให้มากขึ้นเราสามารถที่จะดึงตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับ ดึงตรงนี้นะฮะมันมี ถุงหิ้วตัวนี้อยู่นี่ฮะ นี่ครับ โอเคเห็นไหมครับ มันกว้างขวางมากนะครับคือ จริงๆแล้วผมอยากจะนอนให้ดูเลยนะครับว่ามันนอนได้ มันกว้างขวางจริงๆฮะเพดานมันสูงเนี่ยจักรยานเสือภูเขายี่สิบเก้านี้ผมบอกสามารถตั้งได้สบายๆเลยสองคัน คุณบรรทุกสัมภาระไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเดินทางไกลๆเนี่ยโอ้โหครับ ประโยชน์มันอยู่ตรงนี้สาวๆหรือว่าแม่บ้านหลายท่านนี่เขาจะชอบ Honda crv มากเพราะว่า มันบรรทุกของได้เยอะ บรรทุกสัมภาระได้เยอะมาก นี่คือ เสน่ห์ของมันฮะนี่คือเสน่ห์ของ Honda crv อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอันนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดที่ท่านอาจจะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูว่ามันมันล็อกอ่า มันล็อกเบาะไม่ให้ ไม่ให้ ไม่เคลื่อนที่นะฮะ มันจะมี จุดนี้อยู่นี่ครับ อ๋อไอ้เจ้าเข็มขัดตัวนี้เนี่ยมันจะมีรูตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้ารูตรงนี้เราเอามาเกี่ยวตัวนี้ฮะ ตัวทีนี้ นี่ครับเรามาเกี่ยวตัวนี้ นี่ครับ เกี่ยวตัวนี้แล้วก็ดึงปรับระยะให้มันตึงนี่ฮะ เวลาที่ที่เราเดินทางไกลเนี่ยเบาะมันก็จะไม่ไม่ได้ดิ้น มันก็จะปลอดภัย อันนี้คือการใช้งานของมันนะสายตัวนี้เนี่ยหลายๆท่านไม่รู้กันนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้แนะนำในหลายคลิปด้วยแต่ว่าก็ทำให้ดูในคลิปนี้ถ้าท่านไปทำดูท่านจะมีความสุขครับผมไม่อยากบอกมากในจุดนี้ถือว่าเป็น จุดที่มีเสน่ห์นะครับลองไปทำดูนะครับมันไม่ยากผมให้เห็นประมาณนี้ผมเชื่อว่าท่านทำได้แล้วท่านจะมีความสุขกับการที่ท่านทำได้กับสิ่งเล็กน้อยมันเป็นความสำเร็จขั้นแรกกับ crv ครับท่านจะมีความสุขผมให้ทำให้ดูประมาณนี้นะ โอเคครับ ลำดับต่อมา